สวัสดีค่ะ พบกับดวงกินไปเที่ยวไปนะคะ วันนี้พามาชมสวีเดนฝนตกจ้า จะพามาชมบรรยากาศรอบๆที่ดวงพักเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ ยังไม่หยุดค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่หยุดเนาะ ดวงจะพามาชมบรรยากาศด้านนอกเนาะ ฝนก็สาดนิดๆ พามาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ บรรยากาศด้านนอกที่ โดยรวมเนาะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะเพื่อนๆ มีลมนิดหน่อยจ้า ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะ บางครั้งก็ตกหนักเลย เสียงดัง เอาบรรยากาศที่สวีเดนมาให้ชมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นที่ดวงพักค่ะ รอบๆที่ดวงพักเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นสนามเด็กเล่นกับชิงช้านะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็เย็นๆก็ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเนาะ ถ้าฝนไม่ตกยามเย็นอากาศดีมีแดด ก็จะมีเด็กมาเล่นชิงช้ามาเล่นสไลเดอร์กันจ้า แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ก็เอาบรรยากาศที่สวีเดนมาให้เพื่อนๆรับชมกันเนาะก็จะเงียบค่ะ เพราะว่าฝนตกก็ไม่มีใครออกนอกบ้านกันเนาะ อากาศไม่ดีถ้าเดินออกไปทางด้านนู้นก็จะไปอ่าออกไปทางป้ายรถเมล์ได้นะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงลมกันไหมเอ่ยขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิป